ทีนี้รู้ลมหายใจแล้วมันหลุดยังไงเทคนิคของพระเจ้าเป็นอย่างนี้เราจะคิดว่าเอ๊ะ รู้ลมหายใจแล้วมันมาเกิดตรงนี้อีกเหรอ มันเป็นตำแหน่งของการวางจิตที่เหมาะสมที่สุดในการหลุดพ้น เพราะว่า เมื่อต้นชั่วโมงจำได้ไหมว่าวิญญาณมันจะวนอยู่ในสี่ธาตุนี้ใช่ไหมที่พระเจ้าตรัส ดังนั้นเนี่ยพระเจ้าจึงให้เอาวิญญาณหรือจิตเราเนี่ยมาเกาะกับธาตุธาตุเดียวก่อน คือกายหรือรูปธาตุคือลมหายใจแล้วทิ้งอีกสาม ธาตุที่เหลือเวทนาสัญญาสังขารรีบวางใช่ไหม คิดมาอะไรรีบวางแล้วเกาะอารมณ์ไว้ เมื่อเราเกาะกับลมหรือกายได้จริงๆนั่นแสดงว่าการเกิดในนามธรรมอีกสามตัวนี้ไม่มี จิตนิ่งตรงนี้ตลอดก่อนตายโยมต้องทำอย่างนี้ ทีนี้เมื่อการเกิดในอีกสามขันธ์ไม่มีนะ และรูปธาตุใกล้จะทำลายแล้ว พอรูปธาตุแตกทำลายปั้ง พระเจ้าบอกวิญญาณจะหาที่ตั้งอาศัยไม่ได้ จะหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปและนามขึ้นมาได้ เพราะหลุดพ้นก็ตั้งมั่นเพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเองเพราะยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหวเมื่อไม่หวั่นไหวย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั้นเทียว เธอย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วคือการเกิดสิ้นแล้วมันไม่ไปเกิดในที่ไหนแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วเห็นไหมนี่แหละเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดไง จึงต้องพยายามให้จิตอยู่กายไว้จนกระทั่งกายมันพังไปเลย วิญญาณจะหาที่ตั้งอาศัยไม่ได้ เพราะพระเจ้าตรัสว่าผู้ใดจะกล่าวการมาการไปการเกิดการตายของวิญญาณโดยปราศจากขันธ์ทั้งสี่เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ วิญญาณอยู่เดี่ยวๆไม่ได้ เห็นไหมพออยู่เดี่ยวเมื่อไหร่ปุ๊บวิมุตติมันจะโผล่ขึ้นมาทันทีเลย มีแค่นี้หลักการแค่นี้เข้าใจไหมอ่า